โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้
สนับสนุนรายการโดย The First Tour and Travel Fatback Rooftop Bar สุขุมวิท ยี่สิบ บาร์สุดฮิตในย่านสุขุมวิท กลับมาลุยกันต่อในช่วงสุดท้ายของรายการเป็นยังไงกันบ้างครับ กับ Trip ในวันนี้ทั้งไปไหว้พระทำบุญ กราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองที่เก่าแก่ และอิ่มท้องกับอาหารอร่อยของจังหวัดสมุทรปราการในช่วงที่แล้ว และตอนนี้ก็มาอยู่กันที่จุดสุดท้ายแล้วล่ะครับ หนุ่มณต้องปั่นจักรยานเข้ามาตามตรอกเล็กๆ อีก ห้าร้อย เมตร เพื่อเดินทางเข้ามาที่คาเฟ่แห่งหนึ่ง บรรยากาศดีๆ และในระหว่างทางสามารถชมธรรมชาติข้างทางเป็นวิวของต้นไม้ ป่าชายเลนที่แสนร่มรื่น สูดอากาศบริสุทธิ์ก่อนปิด Trip กันครับ
ผ่านมาแถวบางกระเจ้าทั้งทีนะครับนะก็เลยขอถือโอกาสนะฮะปั่นจักรยานชมวิวกันสักหน่อยนะครับแต่ว่าเราไม่ได้ปั่นเปล่าๆนะครับเพราะว่าเรากำลังจะเดินทางไปที่สุดท้ายของวันนี้ด้วยนะครับนั่นก็คือคาเฟ่ Bangkok Tea House นะครับ คาเฟ่จะสวยแค่ไหนวิวระหว่างทางจะงดงามขนาดไหนนะครับตามไปดูกันเลย
ได้เวลาร่วมสนุกลุ้นของฝากประจำสัปดาห์กับ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน The First Ultimate แล้วตอบคำถามจากรายการครับ วันนี้ถามว่า วัดสาขลาอยู่ในตำบลใดของจังหวัดสมุทรปราการ ระหว่าง ที เอฟ หนึ่ง ตำบลสาขลา หรือ ที เอฟ สอง ตำบลนาเกลือ ส่งคำตอบที่ถูกต้องมาที่แอปพลิเคชัน The First Ultimate สามารถใช้สิทธิ์ในการตอบคำถามได้เพียงครั้งละหนึ่งครั้ง ทางทีมงานจะแจกผู้โชคดีที่ตอบถูกจำนวน ห้า รางวัลรับไปเลยกุ้งเหยียดจากร้านป้าสุนทร จังหวัดสมุทรปราการ รางวัลละหนึ่งชุด วันนี้แจกแฟนรายการทั่วประเทศนะครับ ติดตามกติกาและรายชื่อผู้โชคดีได้ทางแฟนเพจ Facebook The First Ultimate เที่ยวสุดโลก
ตอนนี้เรามาอยู่ที่คาเฟ่ Bangkok Tea House แล้วนะครับ เป็นคาเฟ่ที่อยู่ท่ามกลางป่าชายเลนเลยนะฮะ ที่ร้านนี้นะครับตกแต่งด้วยสไตล์ modern eco นะครับ แวดล้อมไปด้วยธรรมชาติเลยนะฮะ อย่างที่บอกว่าร้านนี้เนี่ยอยู่ท่ามกลางป่าชายเลนนะครับ เราก็จะได้ความร่มรื่นนะฮะ บรรยากาศของต้นไม้น้อยใหญ่ที่อยู่รายล้อมร้านไปหมดเลยนะครับ ส่วนชั้นสองเนี่ยเราก็จะมีวิวของ rooftop นะครับ เราก็สามารถจิบเครื่องดื่มนะฮะ กินอาหารทานเล่นไปด้วย แล้วก็ดูวิวไปด้วย ยิ่งเฉพาะตอนนี้ฮะประมาณ ห้าหก โมงเย็นแบบนี้นะครับ วิวจะสวยมากๆเลยนะฮะ ตามขึ้นไปดูกันดีกว่าครับ อย่างที่บอกนะครับว่าคาเฟ่นี้เป็นคาเฟ่ที่อยู่ติดป่าโกงกางเลยนะครับแล้วก็ติดแม่น้ำเลยทางคาเฟ่ก็จะมีทางเดินเนี่ยลงมาให้เรามาถ่ายรูปมาชมวิวตรงนี้ได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาที่น้ำลดลงไปพอดีเราก็เลยเห็นป่าชายเลนได้อย่างเต็มที่นะครับเพราะว่าน้ำมันลดระดับลงไปแล้วเรียกได้ว่าได้อยู่ใกล้ชิดธรรมชาติแบบสุดๆเลยครับ มาแล้วนะฮะเครื่องดื่มแล้วก็อาหารว่างของเรานะครับใครจะไปคิดครับท่านผู้ชมว่ากลางป่าชายเลนแบบนี้นะครับจะมีร้านที่เรามานั่งชิลมานั่งชิลกับเครื่องดื่มกับอาหารนะครับแล้วก็บรรยากาศที่สวยงามขนาดนี้นะครับตอนนี้เนี่ยพระอาทิตย์กำลังจะตกด้วยนะฮะลองหันไปดูทางนี้นะฮะ ก็จะได้วิวทางนี้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือนอกจากอยู่กลางป่าชายเลนแล้วยังติดแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะครับอย่างที่เมื่อกี้เราพาไปดูเนาะเราก็จะเห็นทั้งวิวแม่น้ำแล้วก็วิวป่าชายเลนด้วยครับ ที่อยากจะพูดถึงอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือข้างล่างเมื่อกี้ที่เราเดินผ่านขึ้นมานะครับทางเพดานของร้านเนี่ยประดับด้วยไม้ไผ่นะฮะเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งมันทำให้เราเนี่ยรู้สึกถึงธรรมชาติอินกับธรรมชาติเข้าไปมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็นอกจากตัวคาเฟ่นี้นะฮะทางร้านเนี่ยข้างหลังมีเป็นที่พักด้วยนะครับใครที่สนใจจะมาพักกลางบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้นะฮะสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยครับ Bangkok Tree House ครับ อันนี้เป็นเมนูสลัดแตงโมนะครับ เดินทางมาเหนื่อยๆทั้งวันร้อนๆแบบนี้นะฮะก็ได้คำนี้เข้าไปน่าจะสดชื่น มีความแบบคล้ายๆไอ้ แตงโมปลาแห้งเหมือนกัน เป็นน้ำยำ มันคือแตงโมแล้วก็ ราดด้วยน้ำยำนะครับมันก็จะมีความ สดชื่นมีความเผ็ดเล็กๆนะฮะตัดกันระหว่างเค็มหวานแล้วก็เผ็ด อร่อยฮะ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับทริปวันนี้ One Day Trip ที่สมุทรปราการนะครับเป็นทริปที่ประทับใจมากเลยนะฮะไม่คิดว่าจะมาเจออะไรแบบนี้เหมือนกันนะครับจริงๆผมก็มีบ้านอยู่ที่สมุทรปราการเหมือนกันนะแต่ว่าไม่เคยมาเที่ยวอะไรแบบนี้เลยนะครับถือว่าเป็น unseen เหมือนกันนะฮะใครที่ยังไม่เคยมาหรือว่าอยู่แถวนี้นะฮะสามารถมาตามรอยกันได้นะครับมาเที่ยวสมุทรปราการกันนะครับอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยนะครับรับรองว่ามากันแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณ Emma by แอคซ่า จากกรุงไทย แอคซ่า ประกันชีวิต Canon Printer V Skincare Expert Protection Sunscreen ยาสตรีฟอร่า The First Tour and Travel แล้วก็ ทุกสถานที่ที่เราไปกันมาวันนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะกลับมาเจอกันใหม่กับ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกได้ทุกวันเสาร์นะครับ เก้าโมงครึ่งทาง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก ครับ ครั้งหน้าเราจะพาไปที่ไหนเนี่ยต้องห้ามพลาดเลยนะครับ บ๊ายบาย
ถ้าคุณผู้ชมเห็นเหมือนผมก็คือน่าจะเป็นพระธาตุข้างนอกนะฮะ
เราจะผ่านซุ้มประตูโขงเป็นประตูข้ามระหว่างมนุษย์โลกกับทางเข้าสวงสวรรค์
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่น้ำตกแจ้ซ้อนนะฮะต้องบอกว่าสุดยอดเหลือเกิน ทำไมเชอปาว้าวพี่มันยังไงฮะ
เฮ้ยมันไม่เหมือนที่ไหนในโลกนะ แล้วก็ทุกคนก็บอกว่า ว้าว